หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่สามร้อยสามสิบมีแค่เจ้าก็เพียงพอแล้ว ว่าเยี่ยงไรนะแค่หญิงสาวผอมแห้งคนหนึ่งเป็นแค่เด็กสาวที่ยังไม่โตด้วยซ้ำที่ทำให้กองทัพทหารนับแสนนายของพวกเราพินาศยับเยินถึงเพียงนี้หรือ องค์ชายใหญ่ขมวดคิ้วจ้องมองภาพวาดในมือมันเป็นรูปหญิงสาวอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีที่ดูสุภาพเรียบร้อยและไร้เดียงสา ปรมาจารย์พิษถอนตัวออกจากกองทัพแล้วหลังจากผ่านไปหลายวันจึงได้รับอนุญาตให้มาเจอองค์ชายใหญ่เมื่อเขารับภาพวาดที่ถูกส่งต่อเอาไว้ในมือ สีหน้าของเขาก็ดูย่ำแย่เสียยิ่งกว่าองค์ชายใหญ่เป็นไปไม่ได้เขาพ่ายแพ้ให้กับแม่หนูคนหนึ่งหรืออีกทั้งยังเป็นนางหนูที่ยังไม่โตเต็มวัย ต่อให้นางเริ่มศึกษาการปรุงยาพิษตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเทียบกับเขาผู้หมกมุ่นอยู่กับวิชานี้มากว่าห้าสิบปี เขายิ้มอย่างขมขื่นฝ่าบาท ลูกน้องของท่านไปสุ่มหารูปใครสักคนมาหลอกลวงท่านหรือไม่ ไม่มีทางสายลับผู้นี้แทรกซึมเข้าไปตั้งนานแล้ว ตอนนี้เป็นถึงผู้บัญชาการกองพันอีกทั้งยังเป็นลูกน้องคนสำคัญของแม่ทัพสกุลหู เนื่องจากแม่นางผู้นั้นเคยช่วยชีวิตเจ้าสกุลหูนั่นเอาไว้เจ้าสกุลหูนับถือนางราวกับเป็นบรรพบุรุษส่วนสายลับผู้นั้นก็ได้รับการยืนยันตัวตนแม่นางผู้นั้นนางปากของเจ้าคนสกุลหู องค์ชายใหญ่เชื่อมั่นใจตัวสายลับผู้นั้นเป็นอย่างยิ่งหากเขาไม่มั่นใจเต็มร้อยก็จะไม่ส่งข่าวกลับมา สายลับผู้นั้นเห็นกับตาว่าหญิงสาวผู้นั้นคอยเข้าออกค่ายกักตัวของทหารบาดเจ็บไม่นานนักทหารที่บาดเจ็บล้มป่วยก็หายดีอุบายที่ให้เหล่าทหารที่หายดีโจมตีกลับก็ถูกเสนอขึ้นจากหญิงสาวผู้นั้น ส่วนแม่ทัพสกุลหูก็ไม่ได้ชื่นชมหญิงสาวผู้นั้นให้กับสายลับฟังแค่ครั้งเดียวดูเหมือนว่าแพทย์พิษของอีกฝ่ายก็ถือหญิงสาวผู้นั้น แพทย์พิษพูดอย่างเศร้าโศกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าห้ามดูถูกคนสามประเภทเด็ดขาดหนึ่งคือคนแก่สองคือสตรีส่วนสามก็คือเด็ก ดูเหมือนว่าหญิงสาวผู้นั้นจะเป็นหอกข้างแคร่ของพวกเราองค์ชายท่านลองคิดดูสิใครเป็นคนทำให้ท่านต้องถูกฝ่าบาทตำหนิ ใครเป็นคนทำให้ความสำเร็จของท่านต้องหายไปอย่างราบคาบและใครเป็นคนทำให้ท่านต้องอับอายต่อหน้าเหล่าขุนนาง ท่านลองคิดดูสิท่านอ๋องน้อยคอยจ้องเล่นงานท่านอยู่ตลอดตราบใดที่ตำแหน่งองค์รัชทายาทยังตกไม่ถึงตัวท่านทุกสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลง นอกเสียจากกำจัดหญิงสาวผู้นี้ทิ้งเสียจึงสามารถระบายความโกรธให้กับเหล่าทหารทุกคนและสามารถระบายความโกรธขององค์ชายองค์ชายท่านห้ามใจอ่อนโดยเด็ดขาด องค์ชายใหญ่หาได้เป็นคนไร้สมองเขาครุ่นคิดแล้วพูดว่าไม่ได้หากกำจัดนางในตอนนี้ทหารแคว้นหลีนับหมื่นนายและประชาชนกว่าเมืองหนึ่งต่างต้องตายไปพร้อมกับนาง อาจารย์อย่าเพิ่งใจร้อนไปเลยรอให้ราชทูตที่ท่านพ่อส่งไปเจรจาสงบศึกมาถึงเสียก่อนหลังจากคลี่คลายอันตรายทั้งหมดสืบข้อมูลทุกอย่างจนรู้อย่างแน่ชัดจากนั้นค่อยวางแผนก็ไม่สาย ปรมาจารย์พิษเกรงว่าองค์ชายใหญ่จะสงสัยจึงไม่กล้าเกลี้ยกล่อมต่อไปเขาคิดอย่างเคียดแค้นอยู่ในใจนางเด็กเวร ข้าจะปล่อยให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่ออีกสักหน่อยแต่คอยดูเถอะสุดท้ายเจ้าจะต้องถูกจัดการอย่างทุกข์ทรมานต้องกำจัดให้สิ้นซาก เมื่อองค์ชายใหญ่เห็นราชทูตที่อ๋องแคว้นหลีส่งมาเพื่อเจรจาสงบศึกเขาก็เขวี้ยงเครื่องใช้ไปไม่น้อยเจ้ากงหลีซังนั่นเสียจริงด้วย ในตอนแรกไม่น่าใจอ่อนปล่อยให้เขาเข้าเป็นผู้ใหญ่เลยคนที่มาแย่งชิงตำแหน่งอ๋องของเขาล้วนต้องลงนรก การเจรจาสงบศึกก็ไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นนัก แน่นอนว่าแคว้นเหยียนไม่มีทางที่จะทิ้งโอกาสอันวิเศษนี้ย่อมต้องมีข้อเสนอที่มีค่าสูงส่ง นอกจากแคว้นหลีต้องคืนเมืองทั้งหมดให้กับแคว้นเหยียนแล้วยังต้องมอบอีกห้าเมืองให้กับแคว้นเหยียน อี ก็ทั้งยังต้องชดเชยค่าเสียหายของกองทัพแคว้นเหียนในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นจำนวนเงินเก้าล้านตำลึง กงหลีซังก็ถือเป็นยอดฝีมือด้านการเจรจาต่อรองเขาถึงกับกล้าต่อรองค่าเสียหายจนเหลือเพียงสามเมืองและหกล้านตำลึงเงิน กู้เย่ยิ้มอย่างไร้กาจพี่เฉินพวกเราไม่ต้องรีบฝ่ายที่ต้องรีบเป็นพวกเขาต่างหากพวกเรายังมีเวลาอีกมาก ขณะที่ราชทูตทั้งสองฝ่ายกำลังโต้เถียงกันทันใดนั้นก็มีเมืองชายแดนของแคว้นหลีเพิ่มอีกห้าเมืองที่พบเจอผู้ป่วย ซึ่งมีอาการเหมือนกับเหล่าทหารที่ติดโรคของแคว้นหลีท้ายที่สุดก็กดดันองค์ชายใหญ่จนเหลือเพียงฟางเส้นสุดท้าย แม้แต่ปรมาจารย์พิษที่เขาเชิญมาก็ติดโรคแล้วหากเป็นเช่นนี้ต่อไปคนต่อไปที่ถูกเชื้อโรคโจมตีก็อาจจะเป็นเขา ขณะที่กงหลีซังกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อต่อรองจำนวนเมืองและเงินที่ต้องชดเชย องค์ชายใหญ่ก็ส่งคนไปสั่งให้เขาตอบรับเงื่อนไขของแคว้นเหยียนในทันทีมิฉะนั้นจะตั้งข้อหาเขาในคดีสมรู้ร่วมคิดทำลายสันติภาพระหว่างสองแคว้น วันนี้ได้พบว่ามีคนในคณะทูตเจรจาสงบศึกมีอาการร่างกายอ่อนเพลียและไข้ขึ้นสูงคนอื่นๆก็ถึงกับตื่นตระหนกในทันที ถึงแม้ในกองทัพแคว้นหลีจะยังไม่พบทหารที่ตายด้วยโรคนี้แต่การต้องฝืนทนอยู่เช่นนี้แต่ละคนล้วนซูบผอมจนไร้ซึ่งรูปร่างมนุษย์ เกรงว่าอีกไม่นานก็จะปรากฏฉากการตายหมู่ขนาดใหญ่เวลาไม่เคยรอคอยผู้ใดอีกทั้งเวลาก็หมายถึงชีวิต การใช้เมืองห้าแห่งและเก้าล้านตำลึงเงินเพื่อแลกกับชีวิตของประชาชนและทหารนับแสนนายถือว่าไม่ขาดทุน หลังจากนั้นหนึ่งในสมาชิกคณะทูตเจรจาสงบศึกที่เป็นพรรคพวกขององค์ชายใหญ่ก็ปลดกงหลีซังออกในทันทีและลงนามในสนธิสัญญาเมืองชายแดน เพื่อมอบห้าเมืองที่อยู่ทางใต้ของด่านชายแดนใต้ให้กับแคว้นเหยียนพร้อมกับจ่ายค่าชดเชยเป็นเงินเก้าล้านตำลึง พี่เฉินสงครามสิ้นสุดลงแล้ว ท่านจะได้กลับไปยังเมืองหลวงแคว้นเหยียนแล้วใช่หรือไม่เมื่อทุกอย่างสงบลงก็ใกล้สิ้นสุดฤดูใบไม้ผลิแล้ว หัวใจของกู้เย่เบิกบานเมื่อมองดูทุ่งหญ้าเขียวขจีอันไร้ขอบเขตหลังจากที่ควบแข่งม้าอย่างถึงอกถึงใจกับพี่เฉินในทุ่งกว้างแล้วกู้เย่ก็นั่งอยู่บนหลังม้าและชมพระอาทิตย์อยู่ตกเคียงข้างพี่เฉิน เมื่อสงครามสิ้นสุดก็หมายถึงการต้องจากลาอีกคราเหตุใดนางกับเขาต้องเผชิญกับความโศกเศร้าของการจากลาอยู่เสมอหลิงเจวียเฉินยื่นแขนออกและอุ้มแม่นางน้อยมาที่หลังม้าของตนพร้อมกับให้นางนั่งอยู่ด้านหน้าตนเขาโอบเบาๆไปที่เอวเรียวเล็กของแม่นางน้อย ให้นางได้พิงกายกับหน้าอกของตนอย่างสบายพร้อมกับแนบคางลงบนศีรษะของนางและพูดอย่างอ่อนโยนว่า เย่เอ๋อหลังจากที่เข้าถึงวัยปักปิ่นข้าจะขอเจ้าแต่งงานทันที เมื่อถึงเวลานั้นพวกเราก็จะไม่พรากจากกันอีกตกลงหรือไม่ กู้เย่จมดิ่งอยู่กับเสียงที่ไพเราะจนแทบจะทำให้คนจมดิ่งลึกลงสู่ความหวานฉ่ำทันทีที่นางกำลังจะพยักหน้าตอบตกลง สายลมราตรีก็พัดผ่านทันใดนั้นนางก็ตั้งสติได้พร้อมกับเบิกตากว้างหันกลับกลับไปมองหลิงเจวียเฉิน วัยปักปิ่นนั่นแค่อายุสิบห้าปีเองมิใช่หรือเมื่ออิงจากมุมมองทางการแพทย์หญิงสาวอายุสิบห้าปียังไม่เติบโตอย่างเต็มที่เลยด้วยซ้ำ การแต่งงานในเวลานี้เป็นการทำลายดอกไม้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะชัดๆพี่เฉินท่านบอกมาตามตรงเลยที่จีรงแล้วท่านเป็นโรคใคร่เด็กใช่หรือไม่ พี่เฉินยิ้มอย่างขมขื่นและไร้หนทางน้ำเสียงของเขาเปี่ยมไปด้วยความเอ็นดูและยอมแพ้ใช่แล้วเขาไม่มีหนทางชนะเด็กสาวในอ้อมกอดคนนี้ได้เลย ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเพียงแค่เห็นหน้านางเขาก็ยอมแพ้หมดทั้งใจแล้วเหลวไหลข้ารักเจ้าจนจะคลั่งแล้วต่างหากข้าว่าข้าต้องพิษจากเจ้าแน่นอน ชาตินี้คงไร้ยารักษาหาย หัวใจของกู้เยี่ยหวานชื่นพี่เฉินไม่คาดคิดเลยว่าท่านยังเป็นผู้เชี่ยวชาญการพูดคำหวานด้วยข้าชอบท่านที่เป็นเช่นนี้แหละอ้อ แน่นอนว่าจุดสำคัญคือท่านหน้าตาหล่อเหลา หวานก็ได้เข้มก็ดีบางคราเป็นลูกหมาที่น่ารักบางคราก็เป็นลูกหมาป่าที่น่าเกรงขามพี่เฉินท่านต้องเป็นคนพิเศษที่สวรรค์เตรียมไว้ให้ข้าแน่นอน เพื่อชดเชยความรักที่ข้าขาดหายไปในชาติที่แล้วมันเป็นค่าชดเชยที่นางถูกเหวี่ยงมาสู่โลกยุคโบราณอันล้าหลังนี้ ไม่คนที่ต้องขอบคุณสวรรค์ต้องเป็นข้าต่างหากขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้ามาอยู่ข้างกายข้า ในที่สุดชีวิตของข้าก็สมบูรณ์แบบหลิงเจวียเฉินขอบคุณชะตาลิขิตอย่างจริงใจในชาตินี้มีแค่นางก็เพียงพอแล้ว ฮิฮิสวรรค์สร้างเราให้คู่กัน ไม่มีใครแยกเราได้จริงหรือไม่พี่เฉินกู้เยี่ยกระพือขนตาอันเรียวยาวพร้อมกับกระพริบตาอย่างแก่นแก้ว ท่าทางอันมีชีวิตชีวาทำให้หลิงเจวียเฉินไม่อาจละสายตาได้ เมื่อชาติก่อนไม่สามารถปกป้องเจ้าเอาไว้ได้ชาตินี้จะต้องชดเชยเป็นเท่าตัวจะต้องปกป้องทนุถนอมเจ้าเอาไว้ใต้ปีกของข้าเป็นอย่างดี